สิมาฟังพ่อใหญ่ไทยลาวเว้าเรื่องลาวฝันเลขเมื่อกี้นี่ 12 ตรงๆ เลย บ่ได้กลับเลย เข้าตรงๆ เลย รอบนี้สิมาฟังดูลาวฝันแล้วบ่ ฝันว่าจังใดก็รอบนี้ ฝันว่าเขาเขียนให้แล้วติ
เออ
โอ้ เป็นตาได้อยู่บ่น้อ
จักแหละ แล้วแต่ดวงเอาดวงมัน
เออ แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ ฝันว่าเขาเขียนให้แล้ว ลาวเว้า ลาวหันบ่ให้เว้า ลาวเว้าว่าลาวจะบอกให้เขียน เขียนเอา ลาวบอกให้เว้าตัวเลข ลาวเว้า พ่อใหญ่โพนนี่บ่ได้ฝันบ่ พ่อใหญ่โพน งวดเมื่อกี้นี่ได้อยู่บ่ เด้ พ่อใหญ่ไทยลาวฝันเข้าตรงๆ เลยแม่ 12 แม่ ป้าด ตัวข่อยยังว่าสมาแม่นแท้ แม่นปานนั้นคือบ่อันซื้อบายจัก 100 คูณ 100 1,000 คูณ 1,000 นี่มันรวยโลด อันนี้เพราะว่าซื้อ 10 บาทเพิ่นว่า 10 บาทบ่ได้ 10 บาท 12 ตัวเดียวบ่ได้กลับเลย เออ ใครแตะถืกเขาบ่อั้น พอได้ซื้ออันกาแฟอยู่
ว่าสิซื้อบนตัวเดียว ยาดอกครับ ว่าซะว่า อันคูณไว้ห้ามดอกล่างบน ที่ว่าสิซื้อบนอย่างเดียว
บ่ได้ บ่ได้ซะเนาะ แทนที่สิได้หลายๆ ผัดบ่ได้หลายซะ
เดี๋ยวนี้ก็กลับแน่ บ่ เขามั่นใจของข่อยว่า มันสิถืกมันก็ต้องถืก เขาว่าโห เขาว่าแต่เรา มันบ่ถืก มันเชิญกลับมันก็บ่ถืก
ลาวฝันคิวอยู่ได้พ่อใหญ่อันนี้ค่ะ เอามาสู่พี่น้องเบิ่งพิจารณาไว้เด้อพี่น้องเด้อ หามีโชคนำเพิ่น หาโชคดี หามีโชคนำเพิ่น ข้อยก็สิซื้อคือกันนั่นแหละ ซื้อไว้ หามันได้
เลขมันเฮาสิซื้อกลับ เฮาสิซื้อ 141
เออ ซื้อกลับสลับเอาอยู่หั่นแหละเนาะ
เลขมันก็ออก
จะฝันเขามาบอก บักหำหน่อยนี่ 411 ว่าติ 411 เด้อ ลาวฝันนะพี่น้อง ฟังไว้ พิจารณาไว้ เอา โอ้ย นั่งเผาเตาถ่านเอาไว้ หาเงินไว้ถ้าซื้อเลขเสี่ยงดวงนี่นะ แล้วว่า เปิดหยังล่ะลูก พ่อใหญ่โพนก็มาเล่นน้ำเนาะ พ่อใหญ่โพนมื้อนี้ สิไปซื้อฮานอย สิไปซื้อเลขลาวอยู่เนาะ จักหน่อยข้อยก็สิไปคือกันแหละ พ่อใหญ่โพน หาหมานเนาะ พ่อใหญ่โพนเนาะ พอได้ซื้อกาแฟหาหมาน <laughs> ข้อยก็สิไปคือกันแหละ จักหน่อยไปซื้อเลขลาว